นี่คือ jump start นะครับทุกคนสิ่งที่เขามีมาให้ก็จะมีที่ชาร์จหัวจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จในรถเสียบกับที่จุดบุหรี่ภายในรถนะครับ สามารถเสียบไฟบ้านได้ แล้วก็สามารถเสียบไฟในรถได้ อันนี้ก็จะเป็นขั้วจัมกับแบตนะทุกคนไว้หนีบแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้วลบ อันนี้ก็เป็นขั้วบวก นี่คือปั๊มลมอัตโนมัตินะทุกคน ด้านหลังก็จะมีสายมาให้แบบนี้เลยนะทุกคนใส่กับจุกล้อแล้วก็หมุนหมุนหมุนนะทุกคน
อันนี้ก็จะเป็นที่เสียบกับตัวจัมเพื่อใช้ไฟ เพราะว่าปั๊มลมไม่ได้มีแบตในตัวนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นสอนสำหรับสูบลูกบอลนะทุกคน และสิ่งที่แถมมาให้ก็จะเป็นสาย USB A แล้วก็แตกแขนงออกมาก็จะเป็น Lightning USB-C แล้วก็ Micro USB โอเคเดี๋ยวผมดูตัวหลักเลยนะครับ ตัวพระเอกนะครับก็คือที่จัมตัวนี้มีที่เสียบ USB ถึง 4 พอร์ตนะครับ ชาร์จแบตก็เสียบตรงนี้เลยทุกคน แล้วชาร์จตรงนี้ก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการใช้งานนะครับ ก็เอาขั้วตรงนี้นะครับมาใส่นะครับทุกคน นี่นะแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปหนีบบริเวณขั้วแบตเตอรี่รถยนต์ของเรานะครับ จากนั้นก็กดสวิตช์เปิดนะครับ แล้วก็สตาร์ทรถซึ่งง่ายมากๆเลยนะฮะยี่ห้อนี้เลยนะครับทุกคน ตัวนี้มีไฟด้วยนะทุกคน นี่นะครับ เป็นไฟฉายนะครับ ไฟฉายคือกดค้างนะครับ ถ้าอยากปิดก็กดค้างไว้อย่างนี้นะครับ หรือจะทำเป็นไฟฉุกเฉินก็ได้นะครับ ที่เป็นสีแดงสีน้ำเงินนะครับ เราก็กดตรงนี้ 2 ครั้งย้ำๆนะครับ นี่นะฮะ เป็นสีแดงสีน้ำเงินนะครับ จะแตกต่างจากการกดไฟแบบเมื่อกี้นะครับ แบตเตอรี่ของเขาก็จะให้มา 99,800 มิลลิแอมป์คุ้มมากๆเลย เพราะว่าได้หลากหลายเลยนะครับ
มีไว้ก็ดีครับ เผื่อวันใดวันหนึ่งเราสตาร์ทรถไม่ติด เผื่อวันนั้นเป็นอะไรที่ฉุกเฉินและสตาร์ทไม่ติดนี่ยุ่งเลยนะครับ พิกัดอยู่มุมซ้ายมือกดสั่งซื้อได้เลยครับ